สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ YouTube Channel ครับของ บีแหลมสิงห์ TV นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการ comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งในวงการฟุตบอลอังกฤษครับของ สตีวี่จี ครับสตีเว่น เจอร์ราร์ดนะครับ กัปตัน fantastic ของสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับกลับมาอีกแล้วนะครับ และครั้งนี้มาในฐานะของผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าครับ หลังจากที่เจอร์ราร์ดนั้นได้ออกจากลิเวอร์พูลไปนะครับในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นข่าวช็อกแฟนนะครับ หลังจากที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ในตอนนั้นในยุคของเบรนแดน โรเจอร์สที่คุมลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับของปี สองพันสิบห้า นั้น สตีวี่จีก็ประกาศอำลาทีมนะครับ หลังจากที่อยู่กับทีมมาแบบเรียกว่ายาวนานแบบสุดๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสตีเวน เจอร์ราร์ดนั้นเป็นเจ้าของสถิติในการเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลมากที่สุดนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นัด และเกมสุดท้ายที่เขาลงสนามให้กับหงแดงเนี่ยใส่เสื้อ แบบนี้นะครับ ก็คือได้ใส่ เอ็น บี ก่อนที่จะย้ายไป แอล เอ Galaxy นะครับ ในตอนนั้นซึ่งไม่ได้เป็นอะไรกับเขาทรายนะฮะ แล้วก็ซัมซุงสำหรับ Galaxy นี้ ปรากฏว่าเจอร์ราร์ดในตอนนั้นเนี่ย ห้าร้อย สี่ เกมในฟุตบอลลีกนะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยสิบ นัดกับลิเวอร์พูล เรียกว่าตอนแรกคิดว่าจะเป็น one club man แล้วนะครับ สุดท้ายไม่เป็นไร อันนั้นเรื่องนั้นมันผ่านไป ก็แต่จุดหนึ่งครับที่ทำให้เราได้เห็นในตอนนั้นว่าเบรนแดน โรเจอร์สเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล แต่ไม่เข้าใจเรื่องฟุตบอลเลยนะครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนจึงไม่ให้อภัยเบรนแดน โรเจอร์สในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็ช่วงเวลานี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะเจอราร์ดอยู่กันมาตั้งแต่ใส่เบอร์ ยี่สิบแปด อันนี้แทนนิกกี้ริโซในตอนนั้นจนกระทั่งมาใส่เบอร์ สิบเจ็ด แทนที่ของสตีฟแม็กมานามานในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ออกไปนะฮะใส่เบอร์ สิบเจ็ด มาแล้วก็มาใส่หมายเลข แปด เป็นกัปตันทีมอย่างยาวนานมากนะครับสำหรับสตีวีจีในวันนี้นะครับเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่รุงรังมากครับสำหรับการมาในครั้งนี้นะครับ ผมก็ ต้องยอมรับอยู่ข้อหนึ่งว่าที่ตั้งชื่อว่าเจิด Big Ass เนี่ยไม่ใช่อะไรครับ คือรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองครับ ในการเข้ามาทำงานที่วิลล่าพาร์คในครั้งนี้แหมเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ไม่ง่ายแน่นอนครับ เจอราร์ดเซ็นสัญญา สาม ปีครึ่งนะครับ ในการมาในครั้งนี้แล้วก็เอาชาวคณะหางเครื่องมาเลย นั่นก็คือแกรี่แมคคาลิสเตอร์มาช่วยกันด้วยนะครับ มือขวาสามัคคี ซึ่งก่อนหน้านี้ในยุคที่เจอราร์ดเนี่ยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นเรียกว่าเป็นตัวหลักนะครับ แกรี่แมคคาลิสเตอร์ก็เหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงไกลๆในวัย สามสิบหก ปีในตอนนู้นในปีที่ลิเวอร์พูลนั้นเป็นทริปเปิลแชมป์บอลถ้วยนะครับในปี สองพันหนึ่ง นะครับ กลาสโกเรนเจอร์รับเงินไป สี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับพูดถึงเจอร์ราร์ดในเรื่องมันเยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> อันนี้ต้องบอกเรียนแบบนี้ อย่างที่บอกครับว่าชุดเนี่ยเจอร์ราร์ดใส่ปรากฏตัวเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะของทั้งผู้เล่นผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งนี้เขาจะปรากฏตัวในฐานะผู้จัดการทีมเป็นครั้งแรกนะครับนี่ตั๋วเกมนั้นครับที่ผมอยู่ที่บริเตนเนียนะครับก็คือที่สโต๊กวันนั้นตั๋วเลขสวยเลยนะครับเพราะว่าเลข seat ของผมเนี่ยเก้าเก้าเก้าอยู่ที่ row เจ็ดบล็อกสี่สิบนะครับอยู่ที่เซาท์สแตนเจอราร์ด ยิงประตูได้แต่ลิเวอร์พูลนั้นแพ้เละเลยหนึ่งประตูต่อหกเป็นการอำลาที่โอ้โหดเหี้ยมมากนะครับหนังสือโปรแกรมในวันนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเจอราร์ดนักแหละครับก็คือเป็นหน้าปกอันนี้นะฮะหน้าปกเป็นเป็นแบบนี้ในแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลแต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็มีชื่อของ สตีวี่จีเป็น matchday โปรแกรม matchday สุดท้ายที่ปรากฏตัวในพรีเมียร์ลีกของสตีเวนเจอราร์ดครั้งนี้เขาจะมาปรากฏตัวในฐานะของผู้จัดการทีมของแอสตันวิลล่านะครับเจอราร์ดกล่าวหลังจากรับตำแหน่งครับก็บอกว่าก่อนอื่นเลยผมขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อทุกคนเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับ Glasgow Rangers นะฮะที่ให้โอกาสตัวเขาเนี่ยไปทำงานกับทีมที่มีชื่อเสียงแบบนั้นนะครับแล้วก็การช่วยให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ห้าสิบห้า ที่ทำลายสถิติด้วยก็คือไม่แพ้เลยนะครับเป็นเรื่องที่พิเศษในใจผมเสมอเจอราร์ดว่าอย่างนั้นผมขออวยพรให้ผู้เล่นทีมงานแล้วก็กองเชียร์ได้รับแต่สิ่งที่ดีที่สุดต่อไปในอนาคตนะครับแล้วเจอราร์ดก็กล่าวถึงแอสตันวิลล่าทีมใหม่ของเขานะครับที่เขาจะมาเป็น head ในอังกฤษเป็นครั้งแรกนะครับก็บอกว่า แอสตันวิลล่าเนี่ยคือสโมสรที่มีประวัติศาสตร์แล้วก็ประเพณีอันยาวนานในวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับแล้วก็ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่เป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของที่นี่ตรงนี้ผมตัดบทสนทนาแป๊บหนึ่งเลยครับหลายคนอาจจะคิดและขำว่าเฮ้ยวิลล่ามันใหญ่ตรงไหนวิลล่านี่เป็น top team ในยุคแรกๆเลยนะครับที่อยู่ในยุคก่อตั้งแล้วเสื้อของแอสตันวิลล่าที่เราเห็นสีแบบนั้นเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลครับของเวสต์แฮมเอาไปปรับใช้ส่วนเบอร์ลี่ก๊อปปี้เลยนะฮะ <laughs> ไอเรื่องก๊อปปี้เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะมันก็เป็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยเพราะเห็นวิลล่าเนี่ยประสบความสำเร็จสูงมากณเวลานั้นนะครับนี่ก็เป็นเป็นเรื่องราวแล้วก็แอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือว่าบิ๊กเอียนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับพวกเขาชนะบาเยิร์นมิวนิกที่รอตเตอร์ดัมนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูทองของปีเตอร์วิทในตอนนั้นซึ่งตอนหลังปีเตอร์วิทก็มาเป็น เขาเรียกว่าเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยได้ที่สี่เอเชียนเกมสองสมัยนะครับก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็สองพันสองนะครับที่บูซานเกาหลีใต้นะเก้าสิบแปดที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพในตอนนั้นวิลล่าถือว่าเป็นทีม ที่พุ่งขึ้นมาแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนได้นะครับในตอนนั้นเปลี่ยนผู้จัดการทีมด้วยนะครับในระหว่างศึกแล้วก็เปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยหลังจากที่เล่นไปแค่เก้านาทีแล้วก็ถือกำเนิดเกิดไนเจลสปริงนะครับผู้รักษาประตูที่ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแอสตันวิลล่าจากวันนั้นในเป็นตัวสำรองเนี่ยยาวนานอีกสิบปีต่อมานะครับถือว่ายิ่งใหญ่นะครับสำหรับแอสตันวิลล่าเจอราร์ดบอกว่าในการสนทนากับทีมบริหารนะครับก็เห็นได้ชัดว่าแผน แผนงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความทะเยอทะยานน่าสนใจแล้วก็ผมตั้งตาที่จะรอช่วยให้พวกเขาบรรลุ ถึงเป้าหมายนะครับ นี่ก็คือคำกล่าวของ ซี วี จี นะครับขณะที่ดักกลาสพาร์คผู้สูญเสียบ้างนะครับคือต้องบอกว่างานนี้เนี่ยผู้สูญเสียมันคือ <laughs> Glasgow Rangers แบบเต็มๆเลยนะครับก็คงจะช็อกเหมือนกันว่าอยู่ดีๆเสียโค้ชเสียทีมสตาฟที่ได้แชมป์กันมานะครับดักลาสพาร์คซึ่งเป็นประธานของ Rangers ก็บอกว่าอันดับแรกเลยขอบคุณสตีวีนะครับที่มีความพยายามอย่างยิ่งเลยตลอดสามปีครึ่งที่ Rangers นะครับแล้วก็เขาบอกว่า ซี วี จี เนี่ยได้มอบช่วงเวลาที่น่าจดจำให้กับพวกเราทุกคนไม่ได้น้อยไปกว่าการส่งมอบตำแหน่งแชมป์สกอตแลนด์ให้กลับมาที่ ไอ Ibrox อีกครั้งหนึ่งในรอบสิบปีนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยตลอดทั้งแคมเปญนะครับเขาบอกว่าในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปเนี่ยก็ทำให้ สโมสรเนี่ยกลับไปเล่นและเกิดความน่าเชื่อถือจุดนี้สำคัญครับ ความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญชื่อเสียงไม่ได้สร้างแค่วันเดียวง่ายๆนะครับอยากจะเป็นพลุหรือจะเป็นดาวก็เลือกเอานะครับอยากจะมีแสงในตัวเองหรืออยากให้แสงเนี่ยมันพุ่งสาดนะครับก็ว่ากันแบบนั้นเพราะว่า Rangers เองประสบปัญหาถูกปรับตกไปอยู่ดิวิชั่นสามในเรื่องของการเงินแล้วก็กลับมาได้เจอราร์ดเป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้ทีมกลับมาเป็นแชมเปี้ยนนะครับส่วนรอสวิลสันซึ่งเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬานะครับก็บอกว่าขอบคุณซีวีนะครับทุ่มเทและมีความเป็นมืออาชีพทำงานอย่างขยันขันแข็งนะครับแล้วก็ทีมงานของเขาเบื้องหลังของเขาเนี่ย ทำให้ทีม ยอดเยี่ยมมากตลอดสามปีไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าการทำงานกับเจอราร์ดเป็นงานที่ดีจริงๆเขาบอกว่าเขามีความสุขมากในการทำงานกับเจอราร์ดนะครับในกรณีนี้แล้วก็ขออวยพรให้เจอราร์ดนั้นประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับก็นี่คือทางฝั่งของ Rangers นะครับแล้วก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่แสนที่จะรุงรังครับสุดท้ายแล้วก็มาจนได้ผมสรุปให้ฟังสั้นๆเลยนะครับว่า มีข่าวว่าจอห์นเทอร์รี่จะ เป็นเป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับที่จะมาคุมและจอห์นเทอร์รี่เนี่ยก็โพสต์ภาพเขานะครับเกี่ยวกับการที่เอาแผนการเล่นเนี่ยมาวางเอาไว้ครับมาวางเอาไว้แล้วใครก็คิดว่าเอ๊ะเทอร์รี่จะกลับมาวิลล่าพาร์คหรือเปล่าเพราะว่าเทอร์รี่นี่เพิ่งออกไปแล้วก็น่าจะมีปัญหากับดีนสมิธพอดีนสมิธโดนไล่ออกอาจจะเป็น เจ ที ที่รู้จักกับนักฟุตบอลชุดนี้เป็นอย่างดี ก็เป็นได้อ่านะครับสุดท้ายแล้วนะฮะกลายเป็นว่ามีข่าวว่าเจอราร์ดจะมาคุมแรงจริงๆครับในช่วงคืนวันพุธแล้วก็เห็นภาพที่สตีเวนเจอราร์ดเนี่ย ลงรถไฟนะครับลงรถไฟแต่เข้าไปที่ลอนดอน ต้องเรียนกับหลายท่านนะครับว่าจริงๆแล้วสถานที่ประเทศของอังกฤษเนี่ยนะครับ จาก ให้ เทียบกันง่ายๆก็คือกลาสโกเนี่ยอยู่เชียงใหม่นะครับ
Hey, mate, you alright?
วิลล่าเนี่ยอยู่ที่มิดแลนด์ใช่ไหมฮะวิลล่าเนี่ยอยู่นครสวรรค์ <laughs> ส่วนลอนดอนเนี่ยคือกทม มันก็น่าสงสัยว่าทำไมเจอราร์ดเนี่ยลงจากเชียงใหม่มาเนี่ยทำไมไม่แวะนครสวรรค์ให้คุยกันจบดันมาทำไมกรุงเทพนะฮะสุดท้ายแล้วก็นัดกินข้าวกับคริสเตียนเพอร์สโลซึ่งเป็นการเปิดเผยจาก Sky Sports นะครับก็บอกว่ากินข้าวกันเสร็จแล้วก็พูดคุยกันถามว่าคริสเตียนเพอร์สโลเนี่ย
Hey, mate, you alright?
มีมีอะไรที่ทำให้มัดใจเจอราร์ดได้เหรอนะครับเมื่อปี สองพันเก้า เนี่ยเพอร์สโลเข้ามาเป็นกรรมการผู้จัดการของสโมสรลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับในช่วงที่เจอราร์ดนั้นเป็นกัปตันทีมและเจอราร์ดกำลังไม่พอใจในการทำงานของทอมฮิกส์แล้วก็จอร์จยินเลตในช่วงเวลานั้นเนี่ยราฟาเอลเบนิเตส กำลังจะออกจากทีมด้วยนะครับกำลังจะออกจากทีมแล้วก็สุดท้ายแล้วทอมฮิกกับจอร์จยิลเลตเนี่ยทำทีมพังเป็นหนี้แบงค์นะครับ Royal of Scotland เนี่ยอยู่ถึงสามร้อยล้านปอนด์ครับ แล้วเพอร์สโล ก็เข้ามาเหมือนกับพนักงานบริษัทนี่แหละแต่เห็นเจ้าของที่ถือหุ้นอยู่ผมไม่ไหวแล้วนะครับแต่รักบริษัทนี้มากเลยนะครับก็เลยปฏิบัติการครับ ก็ทำงานร่วมกับมาร์ตินโบสตันรวมไปถึง อี เอ็น ไอ นะครับหรือว่า อี เอ็น อาร์ เนี่ยแหละครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วได้คนมาช่วยเทคโอเวอร์ทันเวลาไม่งั้นตอนนั้นลิเวอร์พูลจะต้องถูกหักคะแนนถูกควบคุมกิจการและหนักสุดคือปรับตกชั้นแบบกระจุยเลยณเวลานั้นเละเลยนะครับโชคดีที่ที่ทันหนึ่งในนั้น key man คนสำคัญคือคริสเตียนเพอร์สโลครับซึ่งปัจจุบันเขาเป็น ซี อี โอ ครับอยู่ที่แอสตันวิลล่ามันจึง ไม่น่าแปลกใจอะไรที่พอพูดคุยแล้วดูเหมือนว่าจะเจอกับคนคุ้นเคยนั่นเองครับจากนี้อย่างที่บอกครับมันรู้ว่าเสี่ยงอะแต่ว่า <laughs> เจอราร์ดก็คงจะต้องขอลองหน่อยมันยากนะครับในการคุมทีมในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องต่อสู้ดูครับว่ามีใครที่ยืนอยู่ข้างบนตอนนี้วิลล่าเนี่ยอยู่ ท้ายตารางต้องบอกแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็การแพ้ติดติดติดกันของดีนสมิธ ทำให้เขาถูกปลดนะครับถูกปลดออกไป เขาจะต้องเจอกับยอดฝีมือผมขอยกตัวอย่างเลยตอนนี้มาใหม่สุดก็คืออันโตนิโอคอนเต้ นะฮะตอนนี้คุมสเปอร์เจอกับบอสเก่าของเขาอย่างราฟาเอลเบนิเตสกับเอเวอร์ตันนะครับ แล้วจะต้องเจอกับอดีตคู่ปรับเก่าของเขาเลยก็คือแบรนดอนโรเจอร์สไม่ถูกกันอย่างแรงครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าท่านเชื่อว่าทุกท่านคงคงมีโอกาสหลายท่านคงมีโอกาสเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ของ ซี พี จี ซึ่งเขียนหลังที่ออกจากแอนฟิลด์ก็ลอกกันเละฮะ ตอนนั้นยังยังยังถือว่าเจอหลานนี่ยังยังยังนะฮะแต่ก็เละฮะอ่านดีๆนะครับในในเล่มนี้ก็คือหน้าปกอันนี้แหละนะฮะ นี่แหละครับสำหรับ สำหรับเล่มนี้ ทีนี้ก็ต้องเจอกับเยอร์เกนคล็อป เจอกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเจอกับโทมัสทูเคิลนะครับโอ้โหแล้วก็ยังมีเดวิดมอยซึ่งตอนนี้กำลังคึกคักทีเดียว ไม่ใช่งานง่ายของ ซี วี จี เลยทีเดียวครับ งานนี้ต้องลุ้นกันต่อครับ นี่คือบทสรุปการเดินทางครั้งนี้เข้ามาครับของ ซี วี จี สตีเว่น เจอร์ราร์ดกับผม บีแหลมสิงห์ทีวีครับ เดี๋ยวเทรดหน้านะครับ เรื่องหน้าเรามาพูดกันถึงขุมกำลังของแอสตันวิลล่ากันบ้างครับว่าที่เจอร์ราร์ดมีจะไหวหรือไม่ไหว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี สวัสดีครับ